ข้าพเจ้านางสาวิตรี วงศรีชา บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสาม หมู่สอง บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร หรืออีกชื่อที่ผู้คนขนานนามให้ว่า อีสา หรือเรียกให้สุภาพขึ้นมาดีหน่อย คือ แม่ชมพู่ ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งลูกสาวคนเล็กถูกพรากไปจากอก ด้วยความงุนงงของมนุษย์ทั้งโลก รวมทั้งข้าพเจ้าด้วย จากวันนั้นถึงวันนี้เป็นเวลาสี่เดือนเต็ม ที่ไม่ได้ยินเสียงเล็กๆใสๆของน้อง ขณะที่ข้าพเจ้านั่งเขียนบันทึกอยู่นี้ เป็นเวลาสองทุ่มสิบห้านาที ปกติเวลานี้น้องจะขึ้นนอนชั้นบนพร้อมกับพี่สาว พ่อแม่จะนั่งเล่นใต้ถุนบ้าน เสียงใสๆดังมาจากข้างบนบ้าน แม่ แม่จ๋า ขึ้นเทิง ขึ้นเทิง เรียกพ่อแม่ขึ้นบนบ้าน มานอนนำน้อง ไม่ได้ยินเสียงนั้นมานานแล้ว ยังคงคิดถึงลูกเสมอ แก้วตาดวงใจของพ่อแม่ ไม่ใช่สิเธอเป็นหัวใจของครอบครัวเราชมพู่ แม่คิดถึงเจ้าหนูน้อย นาทีนี้ข้าพเจ้าไม่สามารถอธิบายความรู้สึกออกมาเป็นตัวหนังสือได้อีก เพราะม่านตาพร่ามัว มองไม่เห็นเส้นบรรทัด น้ำใสๆในตามันกำลังรวมตัวกันไหลออกมา วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใกล้สิ้นสุดแล้วจริง หรือข้าพเจ้าขอภาวนา ให้สิ่งที่ได้รับรู้ในวันนี้เป็นความจริงด้วยเถิด อยากพ้นจากความทุกข์นี้เสียที วิกฤตชีวิตครั้งนี้หนักหนายิ่งนัก มีเพียงหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา เท่านั้นที่พอพยุงสติข้าพเจ้า ให้มีสมาธิและความอดทน ข้าพเจ้าสัญญากับหัวใจตัวเองแล้วว่า ไม่ว่าไอสัตว์นรกตนใดก็ตามที่มันบังอาจมาทำให้ลูกสาวตัวน้อย ของข้าพเจ้ามีแม้รอยขีดข่วนข้าพเจ้าไม่มีวันจะอโหสิกรรม ให้เด็ดขาด สำยังขอสาปแช่งให้ได้รับเคราะห์กรรม ถูกเจ้ากรรมนายเวรตามล่าอาฆาตเอาชีวิต ทุกภพชาติไป ใครมันจะมาเข้าใจว่าสถานการณ์แบบนี้ มันทั้งหนักและเหนื่อยขนาดไหน กูต้องพาครอบครัวฝ่าวิกฤตนี้ไปให้ได้ อดทน ตัวอักษรเพียงแค่สี่ตัว แต่ความหมายโคตรยิ่งใหญ่ และหนักอึ้ง ตั้งแต่เกิดมาอายุ สามสิบเก้า ปี คิดว่าหนักหนาแล้ว ยังไม่ได้เสี้ยวความหนักหนาครั้งนี้ สาวิตรี มีความหมายว่า ผู้ยังให้เกิดแสงสว่าง ผู้ยังให้เกิดชีวิตใหม่ หรือผู้ขับเคลื่อน สักวันเวรกรรมจะเอามึงลงนรก ไอ้หน้าเห็บหมา ไม่มีรักใดยิ่งใหญ่เท่ารักพ่อแม่ ไม่มีรักแท้มั่นคงได้เท่าสายเลือด ไม่มีความผูกพันใดไม่ใช้เวลา ไม่จำเป็นต้อง ไม่มีความผูกพันใด ไม่ใช่เวลาสามปีที่ร่วมทางกันมามันมีค่าเกินกว่าจะบอกใคร ท่ามกลางสวนยางกว้างใหญ่ พ่อแม่พาเธอไปในทุกที่ ด้วยรักห่วงแหนคนดี ไม่เคยมีมือคู่ใดอุ้มไว้แทน ตะเกียกตะกายไขว่คว้า เพื่ออนาคต หยาดเหงื่อทั้งหมด เพื่อครอบครัวในวันนี้ ทุ่มเททำงานทุกอย่างเท่าที่แรงมี แต่สุดท้ายวันนี้ไม่มีเธอ ขอให้พันธนาการทางสังคมที่ข้าพเจ้าได้พบเจอในขณะนี้ จงหลุดพ้นด้วยเถิด การรับแขกด้วยความบ้าบิ่นของแขกที่มา เพียงเพื่อถ่ายรูป สนองความต้องการทางจิตใจตัวเองด้วยอารมณ์สนุก ชมพู่น้องอยู่ไหนลูก น้องมาหาแม่หน่อย มาบอกแม่ทีว่าใครมันทำอะไรน้อง ใช่ไอ้บ้านอันไหมแม่เหนื่อยแล้วลูก มันเกิดอะไรนักหนากับชีวิตนะ ตั้งแต่เกิดมา ทำไมถึงได้รู้สึกว่าตัวเองหนักกว่าคนอื่น หรือเราคิดไปเอง คนที่อยู่รอบๆตัว ต้องถูกทำร้ายไปด้วย ฝากไปให้แม้ไม่รู้ลูกได้รับหรือเปล่า ฝากไปให้เพื่อผ่อนคลายความโศกเศร้า ฝากไปให้แทนความรักในใจเรา